ทีนี้มาที่ชายแดนใต้นะครับที่ผ่านมาก็มีการประกาศออกมาว่าจะมีการอบรมเรียกว่าเป็นการอบรมเชฟฮาลาลช้างเผือกของสวตนะครับซึ่งตอนนี้เยาวชนชายแดนใต้ก็ออกมาปลื้มนะครับหลังจากที่มีการจัดโครงการเชฟฮาลาลช้างเผือกของสวต มั่นใจว่าจะสามารถนำวัตถุดิบ พื้นถิ่นเนี่ยรังสรรค์เมนูอาหารสู่สากลเพื่อยกระดับ soft power ดึงนักท่องเที่ยวสู่ชายแดนใต้ได้นะครับ ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสวตอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสวต ให้การต้อนรับและให้โอวาทแก่ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าอบรมกิจกรรมขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลเพื่อการพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพผ่านการอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือกจำนวน 20 คนครับ ซึ่งทางสอบต.ก็ร่วมกับสถาบันการอาหารไทยภายใต้บริหารของนายชุมพลแจ้งไพรหรือว่าเชฟชุมพล โดยจัดขึ้นนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเสริมการมีงานทำสร้างรายได้ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเพิ่มมูลค่าการใช้วัตถุดิบจากพื้นที่ที่มีต้นทุนเรื่องของฮาลาลสู่ภูมิภาคอื่นตามนโยบายรัฐบาลที่มีเป้าหมายให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นศูนย์กลางการผลิตเพื่อการบริโภคและการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารและบริการฮาลาลครับ
ด้านเลขาธิการสอบต.ก็ได้กล่าวนะครับว่าโครงการนี้เป็นการพัฒนาคนให้มีศักยภาพเพื่อเชื่อมต่อกับระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลอย่างมั่นคง เป้าหมายเนี่ยคือสามารถทำงานในร้านอาหารหรือโรงแรมในประเทศและก็ต่างประเทศได้ เนื่องจากเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากจะมีความสามารถในการทำอาหารแล้ว ก็ยังมีทักษะในการสื่อสารด้านภาษาอาหรับ และก็ภาษาอังกฤษ จึงตอบโจทย์ตลาดฮาลาลในโลกปัจจุบันได้อย่างดี ขณะเดียวกันครับวัตถุดิบในพื้นที่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่อยากให้เชฟทุกคนได้นำไปประกอบอาหาร เพื่อให้ผู้คนได้รู้จักผ่านการรังสรรค์เป็นเมนูต่างๆสำหรับเยาวชนทั้ง 20 คนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่โครงการเชฟฮาลาลช้างเผือกในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเยาวชนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความสนใจในเรื่องของการทำอาหาร โดยจะมีการแบ่งการฝึกอบรมออกเป็น 2 ภาค ภาคแรกเนี่ยเป็นการฝึกหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลนะครับจำนวน 228 ชั่วโมง กำหนดฝึกทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ในวันที่ 16 มิถุนายน จนถึง 1 สิงหาคม 2566 ที่สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนภาคที่2ครับเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการร้านอาหารไทยโรงแรมหรือภัตตาคารนะครับตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคม 2566 ครับ